เวลากลับแล้วพอดี มาพิพิธภัณฑ์บ้านเชียง บ้านเก่าๆ กำลังจะแวะมรดกโลกบ้านเชียง ที่รถออกมา ไปชม ไห6 กิโล ไป
แสดงว่ามันทะลุหากันได้ทางเข้ากับทาง
แมนแมน เห็นเวลาไป
เราเข้าพุ่นจะได้มาออก
เราจะ แน่นเอาเข้าไป ทางดีกับไว้ อันนี้ก็เห็นแบบเห็นแต่ทางนี้นะก็เลย <laughs> เนี่ยคือไห มรดกโลกบ้านเชียงได้เข้ามาเยือนแล้ว6 กิโล พิพิธภัณฑ์แห่งชาติบ้านเชียง มีผาแล้วนี่ก็เลยเหลื่อมในจักหน่อย เราก็เดินทาง6 กิโลใช้เวลาประมาณ 4 นาที
โอ้ จะทางไป
มันสิไปมันสิเลี้ยวได้บ่นี่นะ
ก็เลี้ยวขวานี่
เลี้ยวทางหน้าก่อน <laughs> มันบ่ได้ตรงเลยได้วะ ไปตามป้ายเขาบอกนี่แหละ ต้องเบิ่งป้ายแล้วนะ <laughs> เบิ่งป้าย
โบสถ์ดอกบัวกลางน้ำ วัดนี่
บ่ เป็นแบบมัน สร้างพิพิธภัณฑ์อยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาแต่ว่า วัดนี่ว่าวัดที่มีอุโบสถกลางน้ำ แก้ตัวเป็นไงครับ
เป็นสระออกไปอยู่กลางน้ำ
บ่แม่นครับ
บ่แม่นบ่
ยังถึง 4-5 กิโลพุ่น ก็สิใกล้ๆกันถือว่าเขาสร้างแบบมันเจดีย์อะนะ เจดีย์มันรูปทรงดอกบัวเห็นบ่ นี่เราก็จะ ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศ หมู่บ้านชนบท ถืออยู่ว่าถือทางอยู่ว่าล่ะคือทางก็ <laughs> ถือทางอยู่บ่เดี๋ยวมานี่ว่าคือทางคือบ่คือทางไป มรดกโลกแท้ว่า
มีหมอเลี้ยวดอกให้เลี้ยวทางแล้ว
นี่มีป้ายบอกอยู่ อุโบสถ
ไปตามนี้
อุโบสถดอกบัวกลางน้ำ วัดสันติวนาราม ว่าวัดนี่วัดนี่วัดที่ กำลังกัน ที่หมู่บ้าน ประชารัฐนะว่าสร้างสุขหรือว่าเนี่ย บ้าน นี่แหละ มาทางหน้าเนี่ย นี่คือท่องให้ท่องนาเมืองอุดรธานี อำเภอหนองหาน ทงไฮ่ทงนา โอ้เขียวงามขจี ก็จะอยู่ใกล้ๆกับอันวัดนี่แต่ว่านะวัด ดอกบัวนี่แหละ
บ้านเชียง
กิโล สำเฮาไป บ้านหัวบึง 3 นาทีแล้ว จากปากทางเข้ามา
เขาไป
กำแพง
อยากสิถ่ายรูป
ถ่ายไม่ยากได้ถ่าย
คน
จวบเรียบร้อยแล้วถ่าย รูปบ่ยากถ่ายนะ โอเค เขต ซ้ำสวมหมวกนิรภัย โรงเรียน บ้านเชียงอันนี้ถึงแล้วนะบ้านเชียงอะไร นี่เป็นไห3 กิโล 3 กิโล บ้านอ้อมแก้ว แก้ว บรรยากาศ ข้างทางมี ต้นไม้ต้นหญ้า นี่มัน4 กิโล <laughs> มันยังได้ว่า3 กิโลนี่ว่า4 กิโลอะ โอ้
คิดแต่ว่าก็แล้ว6 โลไกลเถอะวะ
เออ เอา
มาฮอดหม้องป้ายแล้วบ่อีก3 โล
เออมาเดี๋ยว4 กิโลเดี๋ยวว่า2 กิโลมาเดี๋ยวป้ายเดี๋ยวว่า2 กิโลมาเนี่ยอ้าว
เกิน6 กิโลแล้ว
แล้วแต่คนสิ นั่นเนาะ มาเดี๋ยว2 กิโลมาเนี่ย
อ๋อเกีย
ออกแล้ว เสียง พิพิธภัณฑ์บ้านเชียงมีอะไรให้ดู มีไห มีต้นตาลโอ้เขา บรรยากาศ เมืองหนองหาน น้ำ ฝนบ่ตกวันนี้ น้ำบ่เต็มฮอดหายเลย นี่สดกลางน้ำมาเลย ลูกศรสี ทางหนาเนี่ยวะ มันเฮ็ดคือดอกบัวขึ้นไปเลยเหรอ ส้มดอกบัวตูม
1 กิโล
ใส่ป้ายทางไหนมาเนี่ย ตรงบ่เลี้ยว คือบ่บอกเลย
พวกเมื่อกี้เลี้ยวเป็นบ่
จักแหละบ่เห็นป้าย
เลี้ยวแล้ววะ
บ่เห็นป้าย
ไปเมื่อกี้เลี้ยวไปทางไหนวะ
จักแหละ
งงเลย
บ่มีป้าย
เมื่อกี้มัน
สี่แยกบ่บอกเลยเนาะ
ว่าให้เลี้ยวนี่วะ
ใช่ ตอนนี้ อีก1 กิโล จะถึง บ้านเชียงแล้ว ถึงพิพิธภัณฑ์อันนี้อาจจะเป็นบ้านเชียงเหรอเนี่ย
สิบ้านเชียง เป็นบ้านทรงโบราณจังซี่บ่แถวนี้
นี่ บ้านเก่า บ้านเก่าบ้านแบบ มันมีหลายหมู่อาจจะเป็นตำบลพุ่นวะเนี่ย
เส้นมันทะลุออกไปพุ่นบ่ได้บ่
ทะลุหากันเบิดหั่นนะ
อ้อ
เดี๋ยวเบิ่งป้ายเด้อเลี้ยวซ้าย
หึ
เลี้ยวซ้ายเนี่ย
เส้นนี้มันออกไปพุ่นบ่ได้บ่
เดี๋ยวไปอำเภอทุ่งพลเนี่ย ไปนี่6 กิโลอำเภอทุ่งพล รู้สึกออก
เส้นถนนใหญ่แล้วอะ
จักแล้วมัน
ตรงเลย
ทุ่งพลบ่อยู่ในสายทางเลยนะ มีแต่เขาไปหนองหานแล้วก็ไปสว่างไปพังโคนหมดแล้ว มันเส้นลัดอะไร ทุ่งพลนี่บ่เคยเข้าจักเทื่อนะ ที่ว่าอยู่ในบ้านเลยฮอดนะ บ่ได้อยู่ในทุ่งไร่ทุ่งนาเลย <laughs> ดิ
เคยมาเทื่อ
เออก็เบิ่งแต่แน่นั่นเขาเนาะเบิ่งแต่แน่ เดี๋ยวเฮาเดี๋ยวอยู่แถวนี้นะเดี๋ยว ข้างในนะ
เสียเงินบ่เบิ่งให้พอ เมื่อไหร่สิ โอ้โหอันนี้ว่ะถ่ายรูป จอดข้างนอก
เออจอดนั่นนะเนี่ยจอดทั้งไห้ทั้งนี้แหละ ถึงแล้ว ผลบ้านเชียงขั้นตอนแรกก็ต้องไปห้องน้ำ จวด นี่
เป็นเบอร์
อันนี้เป็นของเครื่องใช้โบราณนะ เครื่องใช้โบราณ เครื่องใช้โบราณ นี่เด้ พวกแอวพวกคาดพวก ยังบ่ได้ฮอดไหดอกอันนี้นะอันนี้อันนั่นซื่อๆดอก ของใช้สมัยก่อนเนาะ ของใช้สมัย สาวไทยพวน สาวไทยพวน ใส่ตัว คัมภีร์ ตู้คัมภีร์วัดโพ วัดโพวัดโพใน โอ้น้ำ บ่ฮู้เขาฮ้องน้องหยังไงเนี่ย บ่ฮู้เขาฮ้องน้องหยังเลย ไปยืนไปยืนไปยืน ไปยืนยินดีต้อนรับ <laughs> ยินดีต้อนรับ ยืนเลยยืนใดก็ได้ ยืนมุมใดก็ได้ ถ่ายมุมกว้าง หนึ่งสองสามเรียบร้อย บ่ยากได้ถ่ายรูป 5,000 ปีพุ่นนะเพิ่นว่า ถึงแล้วพิพิธภัณฑ์แห่งชาติสถานแห่งชาติบ้านเชียง เตรียมตัว ตามลูกศรนะ น่าจะถึงวันนี้ น่าจะถึง นี่อันนี้ก็ออกดอกเลยนะ เอื้อนต้นยังออกดอกเนี่ย เห็นแล้ว พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติบ้านเชียง ไปตามลูกศร